สวัสดีครับ วันนี้ RPM Car Wash มา นำเสนอครับสำหรับ หมวกที่ เคลือบแก้วไปแล้วนะครับ choose nano tech DLS 9H นะครับ อันนี้ถ่ายรวมๆครับ จะเห็นทุกใบเลยฮะ1 2 3 4 5 6 7 ซึ่งขบวนนี้มีอยู่ 8 ใบนะฮะ เอากลับไปแล้วใบหนึ่งวันนี้เราจะมาทดสอบดูว่าหลังจากเคลือบฟิล์มแก้วเข้าไปแล้วครับ ปฏิกิริยาที่เกิดกับน้ำจะเป็นยังไง เช่นเดียวกันครับ มันจะเกิดกับแมลงเช่นนั้นเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวดูตัวน้ำนะครับ อันนี้ต้องขออนุญาตเจ้าของหมวกนิดนึงนะครับ ว่าเวลามันหยดเป็นยังไงครับใกล้ๆได้เลยฮะ สังเกตนะครับ น้ำไม่เกาะไม่ติดเลยนะครับ ผมร่วงมาข้างล่าง อยู่อย่างนี้เลยนะครับ นะฮะแล้วมาดูที่ชิวกันครับ ดูที่ชิวกันนะครับ อันนี้เป็นชิวประหลอดครับ ลองขอบคุณเจ้าของนะครับ ที่ให้ชิวประหลอดเรามาใช้ เช่นเดียวกันครับ ตัวชิวประหลอด น้ำก็จะไม่เกาะติดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแมลงที่ติดอยู่กับหน้าหมวกหน้าไม้ ทั้งหลายครับทำความสะอาดง่าย สังเกตตรงนี้นะฮะ กด เป็นกลมเลยนะครับ ผม ก็ขอขอบคุณนะครับ เจ้าของหมวกทั้ง 8 ใบนะครับผมที่ให้ความกรุณาครับ นำ หมวกมาเคลือบที่ RPM Car Wash นะครับ ถ้าได้สนใจติดต่อได้ครับ ขอบคุณครับ สต็อปแล้ว